มาให้ดูนะคะเพื่อนๆ มีเยอะๆมีต้นมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะคะเพื่อนๆอยู่ไกลๆนู้นที่เพื่อนๆเห็นนั่นนะคะ ต้นกระท้อนค่ะต้นกระท้อน ครับเพื่อน นี่ค่ะลูกสลิงปิงนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ น้องคนสวยก็ส่งลูกสลิงปิงอ่ะเพื่อนๆเนี่ย นี่ค่ะ พี่การเรียกไม่ค่อยถูกพี่การจะพูดออกเป็นภาษาใต้อยู่เรื่อยเลยค่ะเพื่อนๆลูกสลิงปิงอ่ะเพื่อนๆเนี่ย นี่ค่ะ พี่การเรียกไม่ค่อยถูกพี่การจะพูดออกเป็นภาษาใต้อยู่เรื่อยเลยค่ะเพื่อนๆมาให้ดูนะคะเพื่อนๆ มีเยอะๆมีต้นมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะคะเพื่อนๆอยู่ไกลๆนู้นที่เพื่อนๆเห็นนั่นนะคะ มาค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่กันมาเที่ยวสวนพี่เพื่อนพี่กันนะคะเขามี เขาปลูกต้นละมุดค่ะต้นละมุด ค่ะ เขาปลูกเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆมี
กาโดไม่เป็นเพียง
เขามีต้น
ลูกใหญ่
นี่ค่ะ ยอดจะอม
กินเลยได้ไหม
ไปเที่ยวตลาดน้ำแล้วก็ถือโอกาสแวะ มาเที่ยวสวนเพื่อนพี่กันเลยนะคะอยู่ใกล้ๆกันค่ะแล้วก็นี่ก็คือต้น ค่ะ เขาปลูกเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆมี
กาโดไม่เป็นเพียง
เขามีต้นนี่เจ้าของสวนค่ะนี่เจ้าของสวนนะคะ เรามาบุกสวนชมพู่กัน โอ้ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆ
ไปต้นนู้นไป
ที่มาทำธุระแล้วก็มาแวะ เที่ยวสวนเพื่อนนะคะ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ ปลูกเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แล้วก็มีต้นมะม่วงด้วยนะคะเพื่อนๆมีต้นมะม่วงด้วยค่ะ เป็นไร่สูห่อไว้ค่ะ ลูกแดงสดใสน่ากินเชียว ต้นกระท้อนค่ะต้นกระท้อน เขาปลูกค่ะ เขาปลูกเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆมี
กาโดไม่เป็นเพียง
เขามีต้นกระท้อนค่ะต้นกระท้อน เขาพี่เจ้าของสวนค่ะนี่เจ้าของสวนนะคะ เรามาบุกสวนชมพู่กันค่ะ เขาปลูกเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆมี
กาโดไม่เป็นเดียน
เขามีต้น น้องพึ่งน้องพึ่งค่ะน้องพึ่ง แล้วก็มีลูก มีลูก ต้นชะอมนะคะแล้วก็ ต้นชมพู่ค่ะต้นชมพู่ นี่ค่ะต้นชมพู่นะคะนี่ มาให้ดูนะคะเพื่อนๆ มีเยอะๆมีต้นมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะคะเพื่อนๆอยู่ไกลๆนู้นที่เพื่อนๆเห็นนั่นนะคะ ต้นชะอมนะคะแล้วก็ ต้นชมพู่ค่ะต้นชมพู่ นี่ค่ะต้นชมพู่นะคะนี่เพื่อนสนิทของพี่กันเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้พี่กันมาเยี่ยมเพื่อน พอดีวันนี้วันอาทิตย์ลูกชายเขาดูหลานพี่กันก็เลยถือโอกาส น้องพึ่งน้องพึ่งค่ะน้องพึ่ง แล้วก็มีลูก มีลูกเพื่อน นี่ค่ะลูกสลิงปิงนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ น้องคนสวยก็สวนผสมอะค่ะเพื่อนๆมีทุกอย่าง มีทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็ เขาก็ปลูกต้นชะอมค่ะ เขาปลูกเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆมี
กาโดไม่เป็นเดียน
เขามีต้นสวนผสมอะค่ะเพื่อนๆมีทุกอย่าง มีทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็ เขาก็ปลูกต้นชะอม ไปเที่ยวตลาดน้ำแล้วก็ถือโอกาสแวะ มาเที่ยวสวนเพื่อนพี่กันเลยนะคะอยู่ใกล้ๆกันค่ะแล้วก็นี่ก็คือต้น
นี่เดี๋ยวไอ้ปัดเต็น
โอ้ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆ
ไปต้นนู้นไป
เนี่ยค่ะมีต้นอะไรกาโดกาโดมีต้นกาโดด้วยแต่ภาคกลางไม่รู้เขาเรียก มาทำธุระแล้วก็มาแวะ เที่ยวสวนเพื่อนนะคะ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ ทำคลิปไปด้วยมาเยี่ยมเพื่อนด้วยนะคะเพื่อนๆได้สองทางเลย
น้องไทยนะ
เขาห่อไว้นะคะเพื่อนๆเขา นี่ค่ะลูกสลิงปิงนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ น้องคนสวยก็ส่งเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แล้วก็มีต้นมะม่วงด้วยนะคะเพื่อนๆมีต้นมะม่วงด้วยค่ะ เป็นไร่สวนผสมอะค่ะเพื่อนๆมีทุกอย่าง มีทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็ เขาก็ปลูกต้นชะอม
นี่เดี๋ยวไอ้ปัดเต็น
โอ้ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆ
ถอดไฟ ไปต้นนู้นไป
มาให้ดูนะคะเพื่อนๆ
ไหวไม่ไหวเลย
มีเยอะๆมีต้นมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะคะเพื่อนๆอยู่ไกลๆนู้นที่เพื่อนๆเห็นนั่นนะคะกันเลยค่ะวันนี้เรามาบุกสวนชมพู่กันเลยนะคะเพื่อนๆ ผลลอยได้ค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่กันมาก็ เต็มไปหมดเลย คลิปนี้พี่กันก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ
น้องติ๊กกี้
ได้โอกาสพี่กันมา ไปเที่ยวตลาดน้ำแล้วก็ถือโอกาสแวะ มาเที่ยวสวนเพื่อนพี่กันเลยนะคะอยู่ใกล้ๆกันค่ะแล้วก็นี่ก็คือต้น มีหลายอย่างมากเลยนะคะ มีหลายอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนสนิทของพี่กันเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้พี่กันมาเยี่ยมเพื่อน พอดีวันนี้วันอาทิตย์ลูกชายเขาดูหลานพี่กันก็เลยถือโอกาส ไปเที่ยวตลาดน้ำแล้วก็ถือโอกาสแวะ มาเที่ยวสวนเพื่อนพี่กันเลยนะคะอยู่ใกล้ๆกันค่ะแล้วก็นี่ก็คือต้น ค่ะ เขาปลูกเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆมี
กาโดไม่เป็นเถียง
เขามีต้น มาค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่กันมาเที่ยวสวนพี่เพื่อนพี่กันนะคะเขามี เขาปลูกต้นละมุดค่ะต้นละมุด มาทำธุระแล้วก็มาแวะเที่ยวสวนเพื่อนนะคะ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ ค่ะ เขาปลูกเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆมี
กาโดไม่เป็นเถียง
เขามีต้น มีหลายอย่างมากเลยนะคะ มีหลายอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ ห่อไว้ค่ะ ลูกแดงสดใสน่ากินเชียว
ลูกใหญ่
นี่ค่ะ ยอดจะอม ต้นกระท้อนค่ะต้นกระท้อน เขา เต็มไปหมดเลย คลิปนี้พี่กันก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆได้โอกาสพี่กันมา
น้องติ๊กกี้
เต็มไปหมดเลย คลิปนี้พี่กันก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆได้โอกาสพี่กันมา
น้องติ๊กกี้
เต็มไปหมดเลย คลิปนี้พี่กันก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆได้โอกาสพี่กันมา
น้องติ๊กกี้ นี่เดียวไอ้ตัดไอ้นี่
โอ้ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆ
ถอดไข่ ไปต้นนู้นไป
มาทำธุระแล้วก็มาแวะเที่ยวสวนเพื่อนนะคะ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ กันเลยค่ะวันนี้เรามาบุกสวนชมพู่กันเลยนะคะเพื่อนๆ ผลลอยได้ค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่กันมาก็ น้องพึ่งน้องพึ่งค่ะน้องพึ่ง แล้วก็มีลูก มีลูก ต้นกระท้อนค่ะต้นกระท้อน เขา เจ้าของสวนค่ะนี่เจ้าของสวนนะคะ เรามาบุกสวนชมพู่กัน มาค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่กันมาเที่ยวสวนพี่เพื่อนพี่กันนะคะเขามี เขาปลูกต้นละมุดค่ะต้นละมุด น้องพึ่งน้องพึ่งค่ะน้องพึ่ง แล้วก็มีลูก มีลูก เต็มไปหมดเลย คลิปนี้พี่กันก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ
น้องติ๊กกี้
ได้โอกาสพี่กันมานี่เจ้าของสวนค่ะนี่เจ้าของสวนนะคะ เรามาบุกสวนชมพู่กัน ต้นกระท้อนค่ะต้น